วันนี้เรามาดูการหาหรม อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็คือในรูปของ เอกนามนะครับ สังเกตว่าจะเป็นเอกนามมาให้เรานะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยหาหรมนะครับ วิธีการทำน้องก็ตั้งง่ายๆเลยนะครับ ตัวนี้ a กำลังสองตัวนี้ a กำลังสามใช่ไหมครับ น้องดูก่อนครับว่าหรมของเอกนามเนี่ยหลักการนะ เทคนิคของพี่นะจำไว้เลยนะครับว่า ให้เอาซ้ำมาก ให้ เอา ตัว ซ้ำ นะครับ ให้เอาตัวซ้ำ และตัวซ้ำนั้น ตรงนี้มอม้ามาจากคำว่ามากใช่ไหมครับ แต่ให้เอาตรงข้ามมากเนี่ยให้เปลี่ยนไปเอาน้อย นะครับ ให้เอาเฉพาะตัวซ้ำแต่เอาซ้ำน้อย นะครับ นี่คือหลักการ นะที่พี่ให้เราได้จดจำไว้นะครับว่าหรมของเอกนามให้เอาเฉพาะตัวซ้ำ และเอาตัวซ้ำน้อยเท่านั้นนะครับ มาดูข้อแรกครับ a กำลังสองกับ a กำลังสามเนี่ยง่ายนิดเดียวครับ ก็คือเราก็ตอบเลยว่าหรมก็คือ a เห็นไหมครับ a ซ้ำ ถูกไหม ทีนี้เรามาดูครับว่า ซ้ำน้อยของพี่หมายความว่าไง ตัวนี้คือ a กำลังสอง ตัวนี้คือ a กำลังสามตัวไหนน้อยครับ กำลังสองน้อยก็จบเลยครับ เห็นไหมครับง่ายๆครับ ให้เอาเฉพาะตัวซ้ำนะครับ นี่คือตัว a กับตัว a ซ้ำกัน แต่เอาซ้ำน้อย ไปดูตัวอย่างตัวที่สอง a กำลังสอง b กับ ab กำลังสอง โอเค เรามาหาหรมครับ ก็เป็นเรื่องของเอกนามเหมือนกัน เราก็ดูเลยครับว่ามีตัวซ้ำอะไรบ้าง ตัว a ซ้ำใช่ไหมครับ โอเค เอาตัวซ้ำมา ตัวนี้กำลังสอง ตัวนี้กำลังหนึ่ง ใครเป็นกำลังน้อยครับ กำลังหนึ่งน้อยถูกต้อง ต่อไปตัว b กับตัว b ก็ซ้ำกัน ตัวนี้กำลังหนึ่ง ตัวนี้กำลังสอง ซ้ำน้อยคือตัว b กำลังหนึ่ง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยตอบว่า ab ครับ คือหรมครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ แต่ถ้าเราไปเจอ อย่างข้อที่3เราไปเจอเป็น 6 a กำลังสอง b กำลังสาม c กำลังสอง แล้วก็ 3a กำลังสอง b c เราหาหรมยังไงครับแบบนี้ เราก็เห็นว่ามันมีตัวเลขเพิ่มขึ้นมา ถ้ามีตัวเลขเพิ่มขึ้นมาเนี่ย น้องก็ไปทำเหมือนกับ การหาหรมตัวเลขปกติ หารกันเลยครับ เอา3หารด้วย1 3หารด้วย2จบแล้ว ไม่มีตัวเลขที่หารทั้ง2ตัวได้หรมของตัวเลขก็คือเลข3เห็นไหมครับหรมของตัวเลขก็คือเลข3 ตัวเลขก็ทำเหมือนกับปกติที่เราเรียนที่ผ่านมาใครทำไม่เป็นใครไม่เข้าใจไปดูลิงก์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ฐาน A กับฐาน A ซ้ำกัน ตัวนี้กำลังสองตัวนี้กำลังสองถ้าเกิดเท่ากันเนี่ยก็เอามาเลยตัวเดียวพอ b กำลังสามกับ b กำลังหนึ่งเอากำลังน้อยครับคือ b กำลังหนึ่งครับ c กำลังสองกับ c กำลังหนึ่งเอา c กำลังน้อยครับคือ c กำลังหนึ่งครับ เห็นไหมครับได้คำตอบนะครับจบ อันนี้คือการหาหรมของเอกนามนะครับ สมมติว่าถ้าเราไปเจอ ที่เป็นตัวเลข แต่ว่าเป็นประเภททศนิยม นะเราจะทำยังไงครับเช่น 0.15 x y กำลังสอง z กำลังสี่ แล้วก็ 0.85 x กำลังสอง z เห็นไหมครับตัวเลขข้างหน้าเนี่ยก็มีด้วยนะ แต่ว่า เป็นตัวเลขที่เป็นทศนิยมนะครับพี่เคยบอกแล้วว่าเวลาเราหาหรมเนี่ยของตัวเลขทศนิยมเนี่ย เราก็ทำให้เป็นเศษส่วนก่อน 0.15 ก็คือ 15 ส่วนด้วย 100 แล้วก็ 0.85 ก็คือ 85 ส่วนด้วย 100 เราไม่ตัดเป็นอย่างต่ำนะหรมของตัวเลขจำได้ไหมถือว่าเป็นการทบทวนครับ ก็คือให้หาจากหรมเศษส่วน หาได้จากหรมของเศษเศษก็คือ15กับ85แล้วก็หารด้วย คอรนอของส่วน ส่วนของเราก็คือ100กับ100โอเค ทีนี้เราไปหา15กับ85ก่อนครับ ก็เอาเลข5หารครับได้เป็น3ได้เป็น17เป็นจำนวนเฉพาะหมดแล้วใช่ไหมครับก็ตอบเลยครับหรมก็คือตัวเดียวเลย ถูกไหมครับส่วนคอรนอของ100กับ100เนี่ยถ้าเป็นตัวเลขเดียวกันก็คือ100ไปเลย เดี๋ยวบางคนบอกว่าเอ๊ะผมไม่เข้าใจครับลองดูว่า ถ้าเราจะทำเนี่ยทำยังไง เอา5หารไปเลยครับได้เป็น20ตัวนี้ก็ได้เป็น20เอา5หารอีก ก็ได้เป็น4ได้เป็น4เอา2หารสังเกตนะครับที่จะเอาเฉพาะจำนวนเฉพาะหารอย่างเดียวนะ2หารครับได้เป็น1ได้เป็น1พอตัวนี้ได้จำนวนเฉพาะแล้วเนี่ยก็หยุด คอรนอ ก็คือ5คูณ5เป็น25 25คูณ2เป็น50 50คูณ2เป็น100เห็นไหมครับอย่างที่พี่บอกครับ ถ้าตัวเลขเหมือนกันก็ตอบเท่ากันเลย เพราะฉะนั้น หรมของเอกนามตัวนี้นะก็มีค่าเท่ากับ เอาตัวเลขมาก่อนครับหรมของเศษคือเลข5 หารด้วยคอรนอของส่วนก็คือ100นะครับ แล้วก็ตัวเลขครับตัวแปร x กับ x กำลังสองตัวนี้ x กำลังหนึ่งซ้ำกันเอาตัวน้อยครับ y กำลังสองตัวนี้ไม่มี y y ไม่ซ้ำไม่เอานะครับ y ไม่ซ้ำไม่เอา z กำลังสี่กับ z กำลังหนึ่งก็ได้เป็น z กำลังหนึ่ง จบครับหรือเราจะตอบเป็น 0.05 x z ก็ได้ครับ เห็นไหมครับเราตอบเป็นค่าทศนิยม เหมือนเดิมก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องต่อไปนะครับที่พี่จะมาฝากพวกเราครับ